กลับเข้าสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับนะเป็นในส่วนของจังหวัดสงขลาครับน้องยอม
ค่ะ
โดยเฉพาะตอนนี้จังหวัดสงขลามียอดผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องทำให้มีกระแสข่าวลือเกี่ยวกับปริมาณเตียงนะ
อืม อา
ว่าพอไม่พอมันพรื้เนี่ย
ค่ะ
รายละเอียดเรื่องนี้ต้องไปถามกันนะครับกับทางด้านนายแพทย์ประพล ชัยอดีชัยเทศนะครับรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาจะมาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีคุณบ่าวเกี้ยงแล้วก็คุณหญิงอ้อมครับ แล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับคุณหมอครับมีข่าวบอกว่าที่สงขลาเนี่ยมีผู้ติดเชื้อเยอะแล้วก็เตียงไม่พอเนี่ยล่าสุดจำนวนผู้ติดเชื้อที่สงขลาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ข้อมูลติดเชื้อของจังหวัดสงขลาเนี่ยตอนนี้ก็ผู้ป่วยก็เพิ่มขึ้นนะครับจากสัปดาห์ที่แล้ว เนี่ยผู้ป่วยก็ติดเชื้อวันหนึ่งก็ประมาณ100นะครับแล้วก็ถ้ารวม ATK ด้วยก็ประมาณสัก200กว่าแต่สัปดาห์นี้ตัวเลขขึ้นนะครับก็ขึ้นมาตัววันหนึ่งก็ 700-800 นะครับอันนี้ทั้ง RT-PCR แล้วก็ทั้ง ATK สำหรับผู้ป่วยรายงานสบควันเนี้ยนะครับนะอันนี้ก็คือผลของ RT-PCR นะครับก็รายงานสบคเนี่ยก็168ราย
ค่ะ
นะครับก็เป็นผู้ป่วยในจังหวัดสงขลาเอง161รายแล้วก็จากต่างจังหวัดนะครับก็7รายนะครับก็ไม่มีผู้เสียชีวิต สำหรับผู้ป่วยที่ตรวจด้วย ATK บวกเนี่ยวันนี้ก็
ครับ
ประมาณ600กว่าครับ 662คนครับ
อืม
โอ้โห
อืม ก็ถ้าเกิดว่าเรารวม RT-PCR กับ
ครับ
ATK ก็ถือว่าค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะคุณหมอ
ครับก็อยู่ที่ประมาณสัก800ถึง900ครับถ้าดูตัวเลขตอนนี้ก็จะสูงกว่าระลอกของเดือนตุลาพฤศจิที่ว่าตอนนั้นยอดขึ้นมาก็ประมาณสัก700ครับตอนนี้ก็ยอดสูงขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าต้องนำเรียนนี้ครับว่าตอนนี้เนี่ย คนไข้ส่วนใหญ่ก็ 95% เป็นคนไข้กลุ่มสีเขียวคือไม่มีอาการอะไร
อืม
นะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่มีความจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลคือกลุ่มที่ต้องให้ออกซิเจนกับกลุ่มที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจอันนี้มีน้อยมากนะครับคนที่ใส่ท่อช่วยหายใจมีแค่2คน
ครับ
อืม
แล้วก็ที่ต้องการใช้ออกซิเจนเนี่ยก็ประมาณสัก 3% นะครับนั้นส่วนใหญ่คนไข้
ค่ะ
96% คือก็เหมือนไข้หวัดธรรมดาก็สามารถรักษาที่บ้านได้ครับ
ค่ะ คราวนี้จากจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นค่ะส่วนใหญ่เป็นการเพิ่มแบบไหนเป็นคลัสเตอร์หรือว่ายังไงคะคุณหมอ
ครับตอนนี้ที่ติดเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเขาเรียกว่าติดเชื้อในชุมชนนะครับนะติดเชื้อในชุมชนก็ส่วนใหญ่ก็จากการทานอาหารด้วยกัน นะครับนะการอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่ได้ใช้มาตรการของ
ค่ะ
Universal Prevention อย่างเคร่งครัดนะครับนะ ก็จะมีการไปกินข้าวด้วยกันไปเลี้ยงสังสรรค์กันพวกนี้ก็เลยทำให้เกิดการติดเชื้อขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นคลัสเตอร์ที่เขาเรียกว่าแบบกระจัดกระจายในชุมชนครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเราประเมินตอนนี้โอกาสของสงขลาผู้ติดเชื้อนี่จะเพิ่มสูงขึ้นไหมครับ
ก็ที่เราคาดการณ์นะครับตัวเลขนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับนะก็เรากะว่าน่าจะพีคอยู่สักประมาณปลายเดือนกุมภานะครับตัวเลข
อืม
อืม
น่าจะขึ้นได้อีก นะครับ แล้วก็เราก็ได้วางมาตรการเรื่องของการสอบสวนโรคควบคุมโรคนะครับตามแนวทางของจังหวัดสงขลาที่เราเรียกว่า WCAT นะครับนะ
ค่ะ
WCAT นี่ตัว V นี่ก็คือวัคซีนตอนนี้เราเร่งฉีดวัคซีนนะครับสำหรับวัคซีนของจังหวัดสงขลาเนี่ยตอนนี้เข็ม1ก็ได้
อืม
77% เข็ม2ก็ 72% เข็ม3 22 ตอนนี้เราเร่งฉีด รณรงค์ฉีดเข็ม3ให้กับพี่น้องประชาชนอยู่นะครับเพราะว่า2เข็มเนี่ยบางทีเนี่ยก็ป้องกันเชื้อไม่ค่อยได้ตอนนี้ก็รณรงค์ฉีดเข็ม3ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกลุ่ม608นะ
อืม
ค่ะ
ครับ อันที่2เนี่ยนะครับนะก็ตัว U ก็คือตัว U Universal Prevention ก็คือมาตรการ DMHT นะครับ
ครับ
ก็คือการเว้นระยะห่างการใส่หน้ากาก นะครับแล้วก็การใช้เจลแอลกอฮอล์การล้างมือบ่อยๆอันนี้ที่ประชาสัมพันธ์ ส่วนใหญ่ที่ออกไปก็คือเวลามีเพื่อนๆนะครับหรือคนที่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับเราเนี่ย นะครับก็ขอแยกกันรับประทานอาหารนะครับนะแล้วเวลาพูดคุยกันก็ต้องใส่หน้ากากแต่ที่ติดเชื้อตอนนี้ที่เราเจอกันก็คือ นั่งทานอาหารร่วมกันในกลุ่มเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็น นักศึกษาเพื่อนบ้านที่มาเยี่ยมอะไรเงี้ยก็เลยทำให้มีการติดเชื้อในชุมชนเยอะจากการที่หละหลวมเรื่องของUniversal Prevention
อืม
ก็กำลังเร่งรณรงค์นะครับนะในกลุ่มพี่น้องประชาชน อันที่3นะครับนะตัว C ก็คือ COVID Free Setting
ครับ
นะครับซึ่งจังหวัดสงขลาเราได้เร่งทำเรื่องของ COVID Free Setting เนี่ยในทุกหน่วยงาน นะครับทั้งบริษัทต่างๆโรงงานโรงเรียนนะครับศาสนสถานต่างๆนะครับทุกหน่วยงานเพื่อรองรับ การที่จะเปิดด่านนะครับเปิดเมืองในเดือนมีนาคมซึ่งเดี๋ยวรอทางรัฐบาลประกาศซึ่งตอนนี้ นะครับถ้าประกาศเราก็มีความพร้อมนะครับเรื่องของ COVID Free Setting นะครับ
อ
ต่อื
ม
ค่ะ
ไปเรื่อง A นะครับนะก็จะเป็นเรื่องของ ATK ตอนนี้ ATK เนี่ยเราจะมีการเร่งตรวจในพี่น้องประชาชนให้ได้
ครับ
2% ของพี่น้องประชาชนซึ่งเราดำเนินการอยู่ซึ่งการที่เราตรวจเยอะเนี่ยก็ทำให้เราพบผู้ติดเชื้อแต่ว่าผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยต้องนำเรียนครับว่าไม่มีอาการแล้วก็สามารถรักษาแบบโฮมไอได้นะครับตอนนี้ถ้าเกิดมีกลุ่มเสี่ยงนะครับนะในพี่น้องประชาชนที่ร่วมบ้านหรือเป็นเพื่อนกันรู้ว่าเพื่อนติดเชื้อเนี่ยก็สามารถเข้ารับการตรวจ ATK ได้ที่ โรงพยาบาลทุกแห่งนะครับนะแล้วก็ศูนย์ที่เราให้บริการทุกอำเภออยู่รวมทั้งในรพ.สต.ทุกแห่งก็สามารถตรวจ ATK ได้นะครับ
ค่ะ
สำหรับตัว T นี่ก็คือ treatment เนี่ยก็คือจะเป็น2อย่างอันแรกก็คือเรื่องของการจ่ายยาฟาวินะครับซึ่งตอนนี้เราได้เตรียมยาฟาวิเนี่ยนะครับเพียงพอกับพี่น้องทุกคนนะครับถ้าเกิดเราตรวจ ATK บวกปั๊บเนี่ยนะครับเกณฑ์เราก็คือเราจะจ่ายยาฟาวิเลยนะครับต้องได้รับยาฟาวิเนี่ยภายใน6ชั่วโมง หลังจากที่เราทราบว่ามีการติดเชื้อนะครับอันที่2ก็คือเรื่องของเตียงนะครับเตียงตอนนี้นะครับถ้าเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีแดงที่ต้องใส่ท่อหรือสีเหลืองเนี่ยเราจะให้นอนรักษาในโรงพยาบาลซึ่งตอนนี้เตียงมีเพียงพอนะครับ
อืม
สำหรับผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวเนี่ยก็จะรักษาแบบ Home I กับ CI นะครับ เหมือนเราตั้งเป้าว่าประมาณสัก 70-80% เราจะให้การรักษาที่บ้านนะครับแล้วถ้าเกิดที่บ้านไม่มีความพร้อมเนี่ยก็จะรักษาเข้าในศูนย์พักคอยที่เราเรียกว่า CI ซึ่งตอนนี้ CI มีเพียงพอทุกโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าต้องนำเรียนว่าเนื่องจากผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นเร็วนะครับนะผู้ป่วยที่เข้า CI ก็มีจำนวนมากตอนนี้หลายแห่งก็มีการหลายอำเภอก็มีการเปิด CI เพิ่มนะครับนะมีการเปิด CI เพิ่ม แต่ว่าเราก็ตั้งเป้านะครับนะว่า 80% ของผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวเราอยากรักษาแบบ Home I ซึ่งเราได้อบรมเจ้าหน้าที่เตรียมตัวล่วงหน้าแล้วครับจังหวัดสงขลาเราเนี่ยใช้โปรแกรมที่เราเรียกว่า RH12 Care เนี่ยในการดูแลผู้ป่วยที่บ้านนะครับเราจะมีเครื่อง
อืม
วัดออกซิเจนในเลือดนะครับตลอดแล้วก็ยาฟาวิรวมทั้งยาที่ผู้ป่วยต้องใช้นะครับแล้วก็มีการจัดส่งอาหารให้กับผู้ป่วยทุกคน
ค่ะ
นะมีแพทย์พยาบาลดูแลผู้ป่วยทุกวันนะครับนะ
อืม
ก็จะให้การรักษา10วันนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ทางจังหวัดสงขลาได้เตรียมความพร้อมไว้หมดแล้วครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างที่เราเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้คุณหมอเองก็ได้พูดถึงเรื่องเตียงแล้วว่าถ้าในภาวะของผู้ป่วยวิกฤตเนี่ยเตียงพอแน่นอนแต่ว่าที่เป็นข่าวเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็คือปริมาณเตียงรองรับผู้ป่วยที่เขาลือกันว่าไม่เพียงพอตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ครับ
คือเตียงอย่างนี้ครับคือในสถานการณ์เมื่อสัก3เดือนที่แล้วเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะให้รักษาใน
ค่ะ
Hospital หรือว่าใน CI
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยใน CI กับ Hospital เนี่ยเราจะไม่เปิดเพิ่มแล้วนะครับเป้าหมายเราคือจะรักษาเป็น
ค่ะ
Home I เป็นหลัก งั้นพี่น้องประชาชนที่ติดเชื้อเนี่ยนะครับนะเราก็จะให้การรักษาแบบ เขาเรียกว่ารักษาแบบ Home I คือรักษาที่บ้าน
ค่ะ
อืม
นะครับเหมือนที่บ้านเนี่ย มีเตียงเพียงพอเพราะทุกคนเนี่ยสามารถรักษาที่บ้านได้หมดนะครับซึ่งการรักษาที่บ้านเนี่ยข้อกำหนดก็คือ1เนี่ย
อืม
นะถ้ามี2ห้องนอนได้อันนี้จะเป็นการดีนะครับห้องหนึ่งก็สำหรับผู้ป่วยติดเชื้ออีกห้องหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ติดเชื้อนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีสักห้องเดียวเนี่ยนะครับนะ
ครับ
ถ้าสามารถแยกนะครับเตียงนอนเนี่ยให้นอนห่างกันสัก2เมตร นะครับแล้วก็เปิดอากาศให้เปิดโล่งเนี่ยก็สามารถรักษาในบ้านหลังนั้นได้เลยนะครับโดยที่ผู้ป่วยก็ต้องใส่แมสตลอดเวลา
อืม
การเข้าห้องน้ำถ้าเกิดมีห้องเดียวเนี่ย
ค่ะ
นะครับเราก็จะให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าหลังเพื่อนนะครับพอเข้าเสร็จก็มีการทำความสะอาดลูกบิดก๊อกน้ำลูกบิดประตูทั้งหมดเลยนะครับ
อืม อืม
สำหรับเรื่องอาหารการกินก็จะมีการแยกช้อนแยกภาชนะต่างๆนะครับซึ่งถ้าผู้ป่วยมี ห้องนอนเพียงห้องเดียวตอนนี้เนี่ยในเกณฑ์ของโฮมไอก็สามารถดูแลได้นะครับเหมือนต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นเตียงแบบโฮมไอเนี่ยมีเพียงพอครับเพราะว่าทุกคนสามารถ
ค่ะ
นอนรักษาที่บ้านได้ซึ่งอันนี้จะมีทีมแพทย์ทีมพยาบาลเนี่ยประเมินอาการก่อนนะครับประเมินสถานที่ก่อนว่าสามารถรักษาได้นะครับ
ค่ะ
มันเป้าหมายตอนนี้เราอยากให้ทุกคนเนี่ยรักษาอยู่ที่บ้านครับแบบโฮมไอ
อืม
ถ้าเกิดคนไข้มีอาการหนักถึงจะมารักษาที่โรงพยาบาลครับ
ค่ะ
ครับแต่หลายคนกังวลว่าเอ๊ะการรักษาที่บ้านเนี่ยนะครับจะได้รับการดูแลใกล้ชิดจากคุณหมอหรือจะได้รับยารับอะไรบ้างไหมยังไงครับ
อืม
ครับก็ถ้ารักษาที่บ้านเนี่ยเรามีโปรแกรมที่เรียกว่า RH12 Care ซึ่งจังหวัดสงขลาแล้วก็ในเขต 12 เนี่ยเราใช้ตัวโปรแกรมนี้อยู่ซึ่งสามารถสื่อสารกับ พี่น้องประชาชนที่เจ็บป่วยได้ไม่ว่าเรื่องของการ วัดไข้นะครับนะเรื่องของอาการต่างๆการจ่ายยาต่างๆซึ่งคนไข้ก็สามารถติดต่อกับแพทย์พยาบาลได้ตลอด 24 ชั่วโมงถ้ามีอาการเหนื่อยหอบมากขึ้นเนี่ยทีมแพทย์ประเมินแล้วว่าต้องนอนโรงพยาบาลก็จะรับตัวมานอนรักษาในโรงพยาบาลนะครับ ก็เราตอนนี้เราอยากให้โรคโควิด -19 เนี่ยเหมือนคล้ายๆกับโรคไข้หวัดนะครับนะซึ่งสามารถดูแลที่บ้านได้
อืม
นะครับซึ่งจากที่เราตรวจดูสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ย 96% นะครับเป็นผู้ป่วยสีเขียวผู้ป่วยที่ต้องนอนโรงพยาบาลมีแค่ประมาณสัก 3-4% เอง
ค่ะ
นะครับ
อืม
ไม่เหมือนกับสายพันธุ์เดลต้าซึ่งระบาดเมื่อสัก4 เดือนที่แล้วอันนั้นประมาณ 30% ที่ต้องนอนโรงพยาบาลแต่สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ย นะครับต้องนอนโรงพยาบาลแค่ประมาณสักไม่เกิน 5% นะครับซึ่งมีจำนวน
อืม
อืม
น้อยครับ
ค่ะก็คือสรุปว่าตอนนี้ในเรื่องของเตียงเพียงพอแน่นอนเพราะว่าเรารักษาแบบ HI ถูกไหมคะคุณหมอแล้วก็ผู้ป่วยก็
ครับ
ใช่ครับ
ต้องได้รับการประเมินจากคุณหมอว่าสามารถที่จะรักษาตัวที่บ้านได้เพราะฉะนั้นก็มีคุณหมอดูแลตามปกติหายห่วงได้ถูกไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้เราวางแผนล่วงหน้าแล้วครับเพราะเราคาดการณ์ว่าคนไข้น่าจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียวตอนนี้เราก็เตรียมทุกอย่างครับ
ค่ะ
นะ
อืม
ค่ะ
ทั้งเรื่องยาเรื่องของระบบต่างๆเนี่ยมันคนไข้เนี่ยเราก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าถ้าเกิดติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยจะให้รักษาแบบโฮมไอเป็นหลักนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเตียงมีเพียงพอครับครับ
ครับ
ค่ะ
อืมคุณหมอพอจะบอกขั้นตอนไทม์ไลน์ของคนป่วยได้ไหมครับว่าสมมุติว่า
ค่ะ ค่ะ
รู้ตรวจด้วย ATK และติดเชื้อเนี่ยควรจะทำยังไง1 2 3ครับ
ครับก็ขั้นตอนนะครับนะสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับหนึ่งเนี่ยการตรวจ ATK เนี่ยก็ถ้าเกิดเราตรวจที่บ้านนะครับที่เรียกว่าเป็น home use เนี่ยพอเรารู้ผลว่าบวกปั๊บเนี่ยของจังหวัดสงขลาเราก็จะมีเบอร์โทรนะครับ
อืม
ของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอแล้วก็ รพสตแล้วก็โรงพยาบาลในพื้นที่เนี่ยทุกอำเภอนะครับซึ่งอันเนี้ยเราได้กระจายเพจเข้าไปในประชาสัมพันธ์ของจังหวัดสงขลาแล้วก็เพจของสจของจังหวัดสงขลานะครับพี่น้องสามารถ
ค่ะ
เข้าไปดูได้นะครับก็หลังจากที่เราตรวจบวกแล้วเราก็โทรไปที่สาธารณสุขอำเภอนะครับเราก็สามารถเข้าไปตรวจ confirm ด้วย ATK Professional ที่โรงพยาบาลทุกแห่งหรือว่าที่รพสตทุกแห่ง นะครับซึ่งพอตรวจบวกปั๊บเนี่ยนะครับถ้าตรวจด้วย ATK Professional บวกปั๊บเนี่ยทางรพสตทางโรงพยาบาลนะครับนะก็จะประเมินอาการของผู้ป่วยนะครับถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยก็จะแนะนำผู้ป่วยให้รักษาแบบ
อืม
Home I เป็นหลักนะครับนะก็จะมีการให้เจ้าที่เนี่ยไปประเมินที่บ้านนะครับซึ่งตอนนี้เจ้าที่เราดูเนี่ย
อืม
นะครับก็ส่วนใหญ่ก็สามารถรักษาที่บ้านได้นะครับก็จะมีการจ่ายยาฟาวิแล้วก็เขาเรียกเป็น
ค่ะ
set box เลยครับในนั้นก็จะมีเครื่องวัดออกซิเจนในเลือดตัวออกแซตนะมีประหลอดมียาฟาวิยาแก้ไข้ยาอะไรทุกอย่างเนี่ยอยู่ในเซตเลยนะครับก็จะให้ผู้ป่วยเนี่ย
อืม
นะครับนำกลับไปรักษาที่บ้านแล้วก็เริ่มรับประทานยานะครับแล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยนะครับเข้าในโปรแกรม RH12 Care นะครับก็จะมีการส่งอาหารให้กับผู้ป่วย3มื้อแล้วก็มีการประเมินอาการของผู้ป่วยเนี่ย นะครับอย่างน้อยวันละ2ครั้งแล้วก็ถ้าเกิดผู้ป่วยมีอาการอะไรที่ผิดปกติหรือมีอาการเหนื่อย นะมีไข้24ชั่วโมงไข้ไม่ลงเลยอันนี้ก็สามารถประสานกับแพทย์พยาบาลเพื่อมารักษาในโรงพยาบาลได้นะครับ
อื
ค่ะ
ม
ค่ะพูดถึงอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะป้องกันตัวเองจากโควิด -19 ก็คือการฉีดวัคซีนเมื่อสักครู่นี้คุณหมอได้พูดถึงภาพรวมของวัคซีนในพื้นที่จังหวัดสงขลากันไปแล้วแต่ในภาพรวมของการฉีดวัคซีนให้เด็กอายุ 5-11 ปีตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับนะเรื่องของวัคซีนในเด็กเนี่ยเราก็ตอนนี้เราก็ได้รับวัคซีนมาจาก กระทรวงนะครับจากกรมควบคุมโรคเรียบร้อยแล้วเราก็ได้ดำเนินการฉีดเบื้องต้นเนี่ยก็ฉีดให้กับเด็กอายุ 5-11 ปีที่เป็นกลุ่มป่วย
อืม
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มเนี่ยเราได้ฉีดตั้งแต่สัปดาห์แรกแล้วก็ได้ฉีดทุกคนแล้วครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการฉีดในน้องๆนักเรียนป.6 ป.5 ป.4 ป.3 เรื่อยลงมานะครับซึ่งการฉีดเนี่ยก็ฉีดได้2แบบก็คือ ฉีดที่โรงเรียนก็ได้นะครับซึ่งทางโรงเรียนก็จะประสานกับทางโรงพยาบาลว่ามีความพร้อมในการไปฉีดที่โรงเรียนไหมโรงเรียนสามารถเตรียมสถานที่ได้ไหมก็จะไปฉีดที่โรงเรียนได้อันที่สองถ้าเกิดโรงเรียนหรือว่าโรงพยาบาลไม่พร้อมก็จะนัดน้องๆเนี่ยมาฉีดที่โรงพยาบาล นะครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้เนี่ยทางสงขลาก็ได้ดำเนินการฉีดในกลุ่มของน้องๆนักเรียนทุกคนซึ่งวัคซีนที่เราใช้เนี่ยมี2ตัว3ตัวนะครับอันแรกก็คือไฟเซอร์ ฝาสีส้มนะครับอันนี้โดสเนี่ยจะน้อยกว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยจะเป็นขนาด30ไมโครกรัมแต่ของน้อง
ครับ
นักเรียนเนี่ยก็จะฉีดขนาด10ไมโครกรัมที่เป็นฝาสีส้มนะครับระยะห่างก็ 8สัปดาห์
อืม
ค่ะ
นะครับอันนี้ผลข้างเคียงจะน้อยกว่า อันที่2ก็จะเป็นเชื้อตายนะครับก็คือตัวซิโนแวคกับซิโนฟาร์มอันนี้ฉีดได้ตั้งแต่อายุ6ขวบขึ้นไป นะครับระยะห่างก็4สัปดาห์นะครับอันนี้เราจะให้ผู้ปกครองเป็นผู้เลือกนะครับ
ค่ะ
การฉีดวัคซีนในน้องๆ 5-11 ปีเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของผู้ปกครองกับน้องนักเรียนนะครับซึ่งของจังหวัดสงขลาเนี่ย
ค่ะ
มีน้องนักเรียนเนี่ยที่อายุ 5-11 ปีเนี่ย 130,000 กว่าคนที่สมัครใจฉีดเนี่ยประมาณ 70,000 กว่าคน
อืม
นะประมาณ 55% นะครับตอนนี้เราก็ได้ดำเนินการฉีด
ครับ
ทุกสัปดาห์นะครับ
อืมค่ะ
เอาละครับมาที่สุดท้ายครับอยากให้คุณหมอได้ฝากความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่น้องชาวสงขลาและก็พี่น้องชาวใต้นะครับในเรื่องของโควิด -19 ครับ
ครับก็ อยากจะฝากพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับในจังหวัดสงขลาและใกล้เคียงนะครับว่าตอนนี้เนี่ยโรคโควิด -19 เนี่ยก็เขาเรียกว่าอยู่ในขาขึ้นถ้าเราดูในภาพรวมของประเทศเนี่ยตัวเลขก็เพิ่มขึ้นในจังหวัดสงขลาและใกล้เคียงเนี่ยตัวเลขก็เพิ่มขึ้น ก็ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับดูแลสุขภาพตัวเองใช้มาตรการ Universal Prevention อย่างเคร่งครัด นะครับก็คือเวลามีคนอื่นหรือว่าเพื่อนมาเนี่ยต้องแยกกันรับประทานอาหารถ้าจะเป็นต้องทานร่วมกันก็ต้องอยู่ห่างกันสักประมาณสัก2
ค่ะ
เมตรนะครับเพราะว่าถ้าเราทานร่วมกันเนี่ยนะครับพูดคุยกันเลยในระยะ น้อยกว่า1 เมตรเนี่ยมันมีโอกาสติดเชื้อได้นะครับ แล้วถ้าไม่ได้รับประทานอาหารก็ขอให้ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับล้างมือบ่อยๆแล้วก็ใช้เจลแอลกอฮอล์อันนี้คือมาตรการของ Universal Prevention ซึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ย เคร่งครัดในเรื่องนี้ถ้าเราใช้มาตรการ Universal Prevention อย่างเคร่งครัดเนี่ยการติดเชื้อในชุมชนเนี่ยจะลดลงนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันที่2ก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับให้ฉีดวัคซีนเข็ม3เพราะว่า2เข็มเนี่ยจะกันเชื้อไม่ค่อยได้นะครับงั้นก็เชิญชวนทุกท่านครับฉีดวัคซีนเข็ม3ซึ่ง
อืม
วัคซีนเนี่ยเรามีเพียงพอนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์แอสตราเซเนกาซีโนแวคซิโนฟาร์มมีทุกตัวครับ
ครับ
นะก็ขอเชิญชวนมาฉีดวัคซีนเข็ม3นะครับอันที่3เมื่อมีการติดเชื้อแล้วเนี่ย นะครับก็ให้ขอให้รีบประสานกับเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลหรือรพสตหรือสาธารณสุขอำเภอนะครับ
ครับ
เราก็จะรักษาแบบ home i เป็นหลักแต่ถ้าผู้ป่วยมีอาการหนัก
ค่ะ
นะครับเราก็จะรักษาในโรงพยาบาลตอนนี้จะเป็น HICI first นะครับแล้วก็ ATK first นะครับก็ขอให้มาความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับนะว่าเราจะดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดแต่ขอพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือ กับ ทางเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับนะทางจังหวัดสงขลาด้วยนะครับนะก็ ขอส่งความห่วงใยให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนครับในการดูแลสุขภาพเพื่อห่างไกลโรคโควิด -19 ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับอ่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณคุณหมอค่ะ
ขอบคุณคุณหมอนะครับนะ
ครับขอบคุณคุณบ่าวเก้งแล้วก็คุณหญิงอ้อมและพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับดูแลสุขภาพครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหมอนะครับนายแพทย์ประพล ดีชัยเศรษฐ์นะครับรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลานะครับประเด็นเรื่องสงขลามั่นใจได้เรื่องของเตียงนะครับน้องอิงออม
ค่ะ ใช่ค่ะ